ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลว่า ในภาวะปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงของชุมชนไทยในต่างประเทศ จากรุ่นเก่าไปสู่รุ่นใหม่ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานแนวทางในการปลูกฝังเรื่องของความผูกพันของคนรุ่นใหม่กับประเทศไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ มันมีตลอดเวลา รุ่นใหม่ก็กลายเป็นรุ่นเก่า ไม่แน่ว่ารุ่นใหม่คืออะไรรุ่นเก่าคืออะไรเพราะสมัยเราหนุ่มๆกันเราก็รุ่นเราใกล้เคียง เขาก็ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่คนสมัยนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นสมัยลุงสมัยป้าคนเขาคิดอย่างนี้อย่างนั้น คนรุ่นใหม่ ไม่มีความคิด คนรุ่นใหม่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้เราก็เคยเป็นคนรุ่นใหม่กันทั้งนั้นที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ก็ คนไทยก็ควรจะมีความภูมิใจว่าเรา มีเชื้อชาติ ของ เผ่าไทยคนไทย มีขนบธรรมเนียมประเพณีมีค่านิยมมีความเป็นคนไทย มีภาษามีศาสนา แล้วก็ ทุกคนก็มีความคิด ที่ดี ส่วนใหญ่ ส่วนรุ่นใหม่รุ่นเก่านั้น สมัยก่อนตอนเป็น นักเรียนหรือเป็นเลขาตรี คนเขามาบอกทูตเขามาบอกว่าพวกคุณคนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้คิดอย่างนั้นควรจะเป็นงั้นสมัยผมนี่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็พอกันนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นใหม่อ่ะ ทุกคน ก็ต้องเรียนรู้ทุกคน ก็ต้องเข้าใจ ประสบการณ์ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนรุ่นเก่าหรอก ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ขึ้น อย่างกระทรวงต่างประเทศชอบพูดสมัยก่อนพวกข้าพเจ้าเป็นคนหัวก้าวหน้า มันก็ต้องก้าวหน้าก้าวหน้าในทางที่ถูก ในทางที่สัมมาที่ถูกต้อง ไม่ก้าวหน้ามันก็เป็นเต่าล้านปี แต่ก้าวหน้าแล้วก็ความคิดไม่สร้างสรรค์ความคิดบ่อนทำลายมันก็ไม่ใช่ความก้าวหน้า เหมือนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันคนรุ่นปัจจุบันก็คือคน รุ่นใหม่ คนเก่าพัฒนามาเรื่อยๆวันเวลาผ่านไป เกิดดับเกิดดับไป มันก็เป็นทุกวันที่เราตื่นมาเราก็เป็นคนใหม่คนรุ่นใหม่ แต่เรามีประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ ก็ เหมือนกับพวกเราทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์เขาต้องได้ ความเข้าใจความรู้การเรียนรู้ต่างๆนั้นก็ขอพูดแค่นี้